ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณเชลซีที่ทำให้รู้สึกเหมือนบ้าน เพื่อนร่วมทีม สตาฟทีมงาน แล้วก็แฟนบอล ขอให้โชคดีในอนาคต ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณเชลซี อันนี้เนี่ยเป็นข้อความนะจากเจดอนซานโชที่โพสต์ลงในโซเชียลของตัวเองนะครับผมหลังจากที่มีการแยกทางกันอย่างชัดเจนแล้วนะฝั่งของเชลซีเนี่ยเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับซานโชนะครับผมเพราะอาจจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยนะที่ฝั่งของซานโชเนี่ยต้องการจะรับนะครับผมที่ไม่ต่างจากที่แมนยูเท่าไหร่นะส่วนเชลซีเนี่ยมีเพดานค่าเหนื่อยที่ต้องจำกัดไว้อยู่นะทำให้การแยกทางเนี่ยมันจึงเกิดขึ้น แต่เราที่เห็นแล้วนะครับผมในฤดูกาลที่ผ่านมานะจากทั้งหมด ห้า ประตูกับอีกสี่แอสซิสต์นะครับผมจากการลงเล่นทั้งฤดูกาลของเจดอนซานโชเนี่ยผลงานไม่ได้ขี้เหร่นะเชลซีอยากจะเก็บเขาไว้เหมือนกันนะครับผมแต่พอทุกอย่างเนี่ยมันไม่มาบรรจบกันนะก็ทำให้การแยกทางเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นนะครับผมฝั่งของซานโชเนี่ยจะกลับไปที่แมนยูนะและเชลซีเนี่ยจะต้องหาปีกซ้ายถนัดเท้าขวาต่อไปด้วยนะครับผมอ่ะสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมจากกันด้วยดีทุกอย่างถือว่าจากกันด้วยดีนะครับผมก็ขอให้โชคดีเหมือนกันนะสำหรับเจดอนซานโชนะครับผมแล้วก็ทีมใหม่ของซานโชจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยใครที่เป็นแฟนซานโชนะแล้วก็เป็นแฟนเชลซีเนี่ยก็ให้กำลังใจซานโชกันต่อไปแล้วกันขอบคุณเหมือนกันนะขอบคุณ